เรื่องราวที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้เป็นประสบการณ์สุดหลอนที่เกิดขึ้นกับเพื่อนในช่องคนหนึ่งครับเรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นในตอนที่เพื่อนคนนี้ได้ขับรถกลับบ้านที่ต่างจังหวัดและเขามีความจำเป็นต้องแวะโรงแรมข้างทางที่หนึ่งซึ่งเขาไม่รู้มาก่อนเลยว่าโรงแรมแห่งนี้มีเรื่องน่ากลัวสยองขวัญซ่อนอยู่แค่ฟังก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับแต่ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องนี้กันก็เหมือนเดิมครับเพื่อนๆกดไลค์ให้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเรามาฟังเรื่องนี้กันดีกว่าครับ Email ฉบับนี้ถูกส่งมาจากคุณตั้มครับเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อห้าปีที่ผ่านมา คุณตั้มได้เล่าให้ฟังว่าย้อนหลังกลับไปในตอนนั้นตัวของคุณตั้มกับแฟนมีความจำเป็นต้องขับรถออกจากกรุงเทพเพื่อเดินทางไปยังบ้านเกิดของเขาในจังหวัดหนึ่งทางภาคอีสานครับซึ่งตัวเขาเองบอกว่าตามปกติแล้วเขากับแฟนเนี่ยจะขับรถกลับบ้านในทุกเดือนเดือนละหนึ่งครั้งอยู่แล้วครับซึ่งเส้นทางที่ใช้ก็จะเป็นเส้นทางเหมือนเดิมเหมือนเช่นทุกครั้ง และการเดินทางทุกรอบที่ผ่านมาทุกอย่างมันก็เป็นไปตามปกติครับ แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งที่คุณตั้มกับแฟนต้องจดจำไปทั้งชีวิต ในวันนั้นคุณตั้มจำได้ว่าเป็นวันที่เขาวางแผนจะขับรถกลับบ้านในช่วงเย็นของวันศุกร์ครับ ออกเดินทางจากกรุงเทพในช่วงตอนเย็นไปถึงที่บ้านก็น่าจะเป็นช่วงเวลากลางดึกพอดี แต่ในวันนั้นมันเป็นวันที่เขาต้องออกไปพบลูกค้านอกสถานที่และมีการขับรถมาทั้งวันครับ หลังจากที่เลิกงานทั้งสองคนก็ทำตามแผนที่วางไว้คือขับรถออกจากกรุงเทพในช่วงเวลาตอนเย็นซึ่งก็เหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดยังไงไม่รู้นะครับเพราะในวันนั้นเป็นวันที่กรุงเทพรถติดมากๆกว่าที่พวกเขาจะหลุดออกมาจากกรุงเทพได้เวลาก็ล่วงเลยไปถึงประมาณเกือบสองทุ่มทั้งสองคนก็ขับรถมาตามทางเรื่อยๆครับซึ่งดูเหมือนทุกอย่างก็เป็นไปตามปกติเหมือนเช่นเดิม แต่หลังจากที่ขับรถผ่านไปประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงตัวคุณตั้มก็เริ่มมีความผิดปกติ เขาเริ่มสังเกตว่าตัวเองเนี่ยเริ่มหาวมากขึ้นสายตาอ่อนล้าและอยากจะนอนมากเต็มที ซึ่งในตอนนั้นแฟนที่นั่งอยู่ข้างๆก็สังเกตถึงความผิดปกตินี้ได้เช่นเดียวกันคุณตั้มก็เลยพูดคุยกับแฟนว่าอยากจะหาโรงแรมข้างทางนอนพักผ่อนกันสักหน่อยกะว่านอนสักไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนั้นก็จะเดินทางต่อแฟนเองด้วยความเป็นห่วงจึงเห็นด้วยกับไอเดียนี้อย่างเต็มที่เลยครับได้มีการบอกกับคุณตั้มว่าเดี๋ยวขับรถไปตามทางเรื่อยๆก่อนถ้าเจอข้างทางตรงไหนเป็นโรงแรมที่สามารถนอนพักค้างได้ก็ให้เลี้ยวรถเข้าไปได้เลยซึ่งหลังจากนั้นไม่นานทั้งคู่ก็ได้เจอป้ายเล็กๆข้างทางป้ายหนึ่งครับ เป็นป้ายไฟที่มีลูกศรบอกให้เลี้ยวซ้ายว่าด้านในซอยนี้มีโรงแรมเมื่อเห็นแบบนั้นคุณตั้มจึงตัดสินใจเลี้ยวรถเข้าไปในซอยทันที ซึ่งหลังจากที่เข้าซอยมาได้ไม่ไกลเพียงแค่ไม่เกินห้าสิบเมตรรถก็ไปจอดอยู่ด้านหน้าทางเข้าของโรงแรมครับเมื่อมองเข้าไปที่ด้านในพบว่าลักษณะของโรงแรมแห่งนี้เป็นบ้านพักแบบบังกะโลที่แต่ละหลังถูกแยกออกจากกันแต่มันก็ไม่ได้ตั้งห่างกันมากครับคุณตั้มก็เลี้ยวรถเข้าไปจอดที่หน้าบ้านหลังหนึ่งซึ่งดูเหมือนจะถูกจัดทำไว้เป็นล็อบบี้ครับ ทั้งสองคนลงจากรถเพื่อไปพูดคุยกับพนักงาน ซึ่งคุณตั้มบอกว่าบรรยากาศรอบตัวในตอนนั้นค่อนข้างจะเงียบ มีแสงไฟริบหรี่จากโคมไฟในสวนส่วนตัวบ้านบังกะโลแต่ละหลังก็ดูเรียบร้อยถึงแม้จะดูเก่าไปบ้างก็ตามเขาเองก็ไม่ได้คิดอะไรครับเขาเดินเข้าไปที่ล็อบบี้และได้เจอกับพนักงานต้อนรับหญิงวัยกลางคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใส พนักงานคนนั้นสอบถามกับทั้งสองคนว่าต้องการห้องพักหรือเปล่าคะ คุณตั้มก็เลยบอกไปว่าใช่ครับพวกเราอยากจะได้ห้องพักสำหรับหนึ่งคืน พนักงานยิ้มแล้วก็บอกกับทั้งสองคนว่าตอนนี้มีห้องพักเหลืออยู่ห้องหนึ่งพอดีเป็นบังกะโลหมายเลขห้าสนใจไหมคะ เมื่อได้ยินแบบนั้นแฟนของคุณตั้มที่ยืนอยู่ด้วยกันเธอก็รู้สึกสงสัยครับถามพนักงานกลับไปว่าทำไมถึงเหลือแค่ห้องเดียวล่ะคะเพราะว่าตอนนี้โรงแรมก็ดูเงียบๆห้องอื่นๆก็ไม่มีรถจอดน่าจะไม่มีแขกเข้าพักหรือเปล่าพนักงานได้แต่ยิ้มและอธิบายให้แฟนฟังว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวน้อยและบังกะโลหมายเลขห้าเป็นห้องที่ดีที่สุดห้องใหม่สะดวกสบายและเงียบสงบคิดว่าลูกค้าน่าจะชอบห้องนั้นค่ะ เมื่อได้ยินแบบนั้นคุณตั้มก็รู้สึกใจชื้นขึ้นมาครับ พวกเขาทั้งสองคนตกลงที่จะจองห้องนั้นและจ่ายเงินค่าห้องพักในทันที เมื่อทำอะไรเสร็จเรียบร้อยก็รับกุญแจมาและพากันขับรถไปยังบังกะโลหมายเลขห้า หลังจากที่จอดรถเสร็จทั้งคู่ก็พากันขนข้าวของลงจากรถ คุณตั้มเองขนของส่วนหนึ่งเดินเข้าไปที่ด้านในก่อนครับ พบว่าด้านในของบังกะโลหลังนี้ก็เหมือนที่พักราคาถูกทั่วไป ภายในมีเตียงขนาดใหญ่หนึ่งเตียงโต๊ะเขียนหนังสือและตู้เสื้อผ้า ทุกอย่างดูสะอาดและเป็นระเบียบเรียบร้อยดีครับ จากนั้นไม่นานแฟนก็เดินตามเข้ามาพร้อมกับทำหน้าแปลกๆคุณตั้มก็เลยถามกับเธอว่าเป็นอะไรทำไมถึงทำหน้าแบบนั้นล่ะ แฟนก็เลยเล่าให้ฟังว่า ระหว่างที่เธอกำลังขนของลงจากรถนั้นสายตาของเธอก็เหลือบไปเห็นเงาของคนอยู่ที่หน้าต่างของบังกะโลข้างๆก็คือหลังที่หกเธอก็เลยหันไปมองครับและพบว่าเป็นใบหน้าของผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังเปิดม่านแง้มออกแล้วก็จ้องมองมาที่ทั้งคู่ ด้วยความตกใจแฟนก็เลยหลบสายตาแต่เมื่อเธอหันกลับไปมองอีกทีก็พบว่าผ้าม่านของบังกะโลหลังนั้นก็กลับมาปิดเหมือนเดิม แฟนบอกว่าเธอเองไม่ได้คิดอะไรครับแต่ในใจก็ยังคงรู้สึกสงสัยแบบแปลกๆเมื่อได้ยินแบบนั้นคุณตั้มก็พยายามปลอบใจแฟนบอกว่าไม่น่าจะมีอะไรหรอกมั้งน่าจะเป็นแขกที่พักอยู่ห้องข้างๆแหละอย่าไปสนใจเลยทั้งสองคนก็ช่วยกันเก็บข้าวของแยกย้ายกันทำธุระส่วนตัวหลังจากนั้นก็พากันเข้านอน ด้วยความเหนื่อยล้าจากการขับรถมาทั้งวันทำให้หลังจากที่หัวถึงหมอนคุณตั้มก็หลับไปในทันที เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ครับอยู่ดีๆคุณตั้มก็ต้องสะดุ้งตื่น เพราะว่าเขาเองได้ยินเสียงบางอย่างดังขึ้นที่ด้านนอกห้องพักเสียงที่ได้ยินเป็นเสียงเคาะประตูและเคาะหน้าต่างสลับกันไปก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อก คุณตั้มลืมตาตื่นขึ้นมาพยายามนอนฟังเสียงนั้นจนทำให้เขาได้รู้ว่าเสียงที่ได้ยินดังมาจากบังกะโลหมายเลขหกครับ เขาฟังเสียงนั้นจนเริ่มที่จะหงุดหงิด ได้แต่คิดอยู่ในใจว่าในช่วงเวลาแบบนี้ทำไมแขกห้องข้างๆถึงไม่มีความเกรงใจกันบ้างเลยแต่เขาก็ไม่ได้อยากคิดอะไรมากมายครับยังคงพยายามนอนต่อไป แต่หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ต้องขนลุกไปทั้งตัว ด้วยความเงียบในช่วงเวลากลางดึกคุณตั้มได้ยินเสียงเท้าของใครสักคนกำลังเดินออกมาจากบังกะโลหลังหมายเลขหก เดินเหยียบหินกรวดทำให้เสียงนั้นมันดังชัดเจนเป็นอย่างมาก แต่สิ่งที่ทำให้คุณตั้มต้องนอนเกร็งก็เพราะว่าเสียงก้าวเท้าเดินนั้นมันเริ่มดังมาจากหน้าบ้านหลังที่หกแล้วค่อยๆก้าวมาจนหยุดอยู่ที่หน้าบ้านหลังที่ห้าบ้านที่ทั้งสองคนกำลังนอนอยู่ในตอนนี้แต่ที่น่ากลัวไปมากกว่านั้นคือเสียงเท้านั้นเดินขึ้นบันไดมาครับแล้วก็เคาะเข้าที่ประตูหน้าห้องก๊อกก๊อกคุณตั้มตัดสินใจลุกขึ้นจากเตียงค่อยๆย่องไปที่หน้าประตูแล้วรอฟังว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นอีก เสียงเคาะประตูเงียบไปสักพักหนึ่งหลังจากนั้นมันก็กลับขึ้นมาดังอีกครั้ง ก๊อกก๊อก ซึ่งการเคาะรอบที่สองนี้คุณตั้มตัดสินใจแง้มประตูและเปิดออกดูทันทีครับแต่สิ่งที่เจอทำให้เขาต้องรู้สึกงงเป็นอย่างมาก เพราะที่หน้าประตูว่างเปล่าไม่มีใครยืนอยู่ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยครับหลังจากที่เคาะประตูแล้วจะวิ่งไปแอบตรงไหนได้ในใจตอนนั้นตัวเขาเองไม่ได้คิดถึงเรื่องอื่นเลยนะครับคิดอยู่เพียงแค่ว่าเขากำลังโดนห้องข้างๆแกล้งอย่างแน่นอน ด้วยความไม่กลัวครับคุณตั้มตัดสินใจเดินลงจากห้องพักทันทีเดินมุ่งหน้าไปยังบ้านพักหลังที่หก ซึ่งตอนที่ไปถึงเขาก็ใช้มือเคาะไปที่ประตูเลยนะครับ หลังจากที่เคาะอยู่หลายครั้งก็ไม่มีเสียงอะไรตอบกลับมาภายในห้อง คุณตั้มตัดสินใจพูดออกไปทันทีว่าขอโทษนะครับพวกเราไม่รู้จักกันทำไมต้องมาเคาะประตูที่หน้าห้องผมด้วยมีอะไรหรือเปล่าครับ ทุกอย่างยังคงเงียบยังคงไม่มีเสียงตอบมาจากภายในห้องเหมือนเดิม เมื่อไม่ได้คำตอบทำให้คุณตั้มรู้สึกหงุดหงิดเป็นอย่างมากครับ เขาตัดสินใจเดินกลับมาที่ห้องพักและใช้โทรศัพท์ที่มีอยู่ภายในห้องโทรไปที่ล็อบบี้ แฟนที่นอนอยู่ข้างๆก็ตื่นขึ้นมานะครับพยายามสอบถามกับคุณตั้มว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น คุณตั้มก็เลยเล่าเรื่องที่เจอเมื่อกี้ให้แฟนฟัง หลังจากที่รอสายอยู่ได้ไม่นานพนักงานก็รับโทรศัพท์ครับ คุณตั้มได้แจ้งกับพนักงานถึงเรื่องราวที่กำลังเกิดขึ้นแต่เสียงปลายสายที่ตอบกลับมาเป็นเสียงที่ดูงงๆครับพนักงานแจ้งกับคุณตั้มว่าเป็นไปไม่ได้นะคะเพราะว่าบ้านพักหลังที่หกไม่มีลูกค้าพัก เมื่อได้ยินแบบนั้นทำให้คุณตั้มพูดตอบกลับไปในทันทีบอกว่าไม่มีลูกค้าพักได้ยังไงเพราะว่าผมเนี่ยได้ยินเสียงมาจากบ้านพักหลังนั้นจริงๆถ้าไม่เชื่อคุณก็มาดูได้เลยทั้งคู่ก็วางสายกันไปครับหลังจากรออยู่ได้ไม่นานก็มีพนักงานผู้ชายคนหนึ่งขี่รถมอเตอร์ไซค์มาหาคุณตั้มกับแฟนที่ยืนรออยู่ด้านนอกห้องพัก เขามาพร้อมกับกุญแจห้องพักหมายเลขหก หลังจากนั้นก็เดินนำพาทั้งคู่ไปยังที่ประตูไขกุญแจแล้วก็เปิดเข้าไป เมื่อประตูเปิดออกภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าทำให้คุณตั้มต้องขนลุกไปทั้งตัวเลยครับ สิ่งที่เห็นก็คือภายในห้องพักหมายเลขหกว่างเปล่าเป็นห้องว่างๆที่ไม่มีเฟอร์นิเจอร์เลยสักชิ้น แฟนที่ยืนอยู่ข้างๆก็ตกใจเช่นเดียวกันครับเธอหันไปบอกกับพนักงานว่าตอนที่มาถึงเธอยังเห็นผู้หญิงคนหนึ่งพักอยู่ในห้องนี้เลย พนักงานได้แต่ยืนนิ่งฟังเรื่องราวที่แฟนเล่าและได้บอกกับทั้งคู่ว่าบ้านพักหลังนี้ไม่มีใครมาพักนานแล้วครับตั้งแต่เกิดเรื่องเมื่อปีที่แล้วด้วยความอยากรู้คุณตั้มก็เลยสอบถามกับพนักงานไปว่าที่นี่เคยเกิดอะไรขึ้นพนักงานก็เลยเล่าให้ฟังเพียงสั้นๆว่าปีที่แล้วมีลูกค้าผู้หญิงคนหนึ่งขับรถเข้ามาในรีสอร์ทแจ้งกับทางพนักงานว่าต้องการเปิดห้องเป็นเวลาสองคืน ซึ่งหลังจากนั้นเธอก็ได้แต่เก็บตัวอยู่ในห้องพักไม่ออกไปไหนเลย จนเมื่อเวลาผ่านไปเมื่อครบกำหนดเธอก็ยังคงไม่ออกมาเช็คเอาท์พนักงานจึงตัดสินใจไขกุญแจเปิดเข้าไปดูจนได้พบว่าผู้หญิงคนนั้นนอนเสียชีวิตอยู่บนเตียงซึ่งไม่มีใครรู้สาเหตุการเสียชีวิตแต่ทางเจ้าหน้าที่ได้สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากโรคประจำตัว ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้นแขกที่เข้ามาพักในบ้านหลังที่หกก็จะเจอเรื่องราวแปลกๆที่อธิบายไม่ได้ จนทางรีสอร์ทเองตัดสินใจปิดบ้านพักหลังนี้ไปถาวรและไม่ให้ลูกค้าคนไหนเข้ามาพักอีก คุณตั้มกับแฟนได้ฟังแล้วก็รู้สึกขนลุกไปทั้งตัวครับพวกเขารีบกล่าวขอบคุณพนักงานและกลับเข้าห้องด้วยความรู้สึกที่ไม่สบายใจ และถึงแม้ว่าพวกเขาจะพยายามนอนต่อแต่เรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นมันยังคงฝังอยู่ในความทรงจำ ทำให้ทั้งคู่ตัดสินใจที่จะไม่อยู่ที่นี่อีกต่อไป พวกเขาเก็บข้าวของและเช็คเอาท์ออกในตอนกลางดึก รีบขับรถออกมาทันทีโดยไม่รอให้ถึงเช้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นเปลี่ยนแปลงการเดินทางกลับบ้านของคุณตั้มกับแฟนไปอย่างสิ้นเชิง พวกเขาไม่เคยขับรถกลับในช่วงเวลากลางคืนอีกเลย และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับต้องขอขอบคุณ Email ฉบับนี้จากคุณตั้มมาณที่นี้ด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเรื่องราวเรื่องนี้ฟังแล้วรู้สึกยังไงกันบ้าง ส่วนตัวผมเองผมมีความรู้สึกว่าผมมีโอกาสได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับโรงแรมที่อยู่ข้างทางไปก็หลากหลายเรื่องนะครับซึ่งแต่ละเรื่องนั้นก็ฟังสนุกแล้วก็น่ากลัวขนลุกมากๆซึ่งผมเชื่อว่าหากว่าเพื่อนๆตอนที่ฟังอยู่พยายามนึกภาพตามบรรยากาศที่ผมเล่าแล้วเพื่อนๆก็คงขนลุกไม่ต่างจากผมอย่างแน่นอนล่ะครับเพื่อนๆล่ะครับขนลุกแบบที่ผมบอกบ้างหรือเปล่าหรือคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ ส่วนหากว่าเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์น่ากลัวสยองขวัญไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องของเพื่อนๆเองหรือว่ารับฟังจากใครเล่าให้ฟังมาถ้าอยากให้ผมนำมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟังแบบนี้ส่งเรื่องของเพื่อนๆมาที่ Email ด้านล่างได้เลยนะครับและก่อนที่จะจากกันไปก็เหมือนเดิมครับเพื่อนๆกด Like ให้คลิปนี้กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ